อานิสงส์ของคนบริจาคโลหิต ทำให้เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย โดยเชื่อกันว่าการบริจาคโลหิต จะช่วยให้มีแต่คนรักและให้ความเมตตา ไม่ว่าจะเดินไปทางไหน ก็จะได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดี ช่วยให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวง ทำให้มีสติปัญญาที่เฉียบแหลมมากกว่าคนทั่วไป ช่วยให้มีจิตใจแจ่มใสสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น รู้สึกได้ว่ามีคุณค่าในตัวเองมากขึ้น การให้เลือดให้ชีวิต ได้บุญมาก เมื่อมีบุญมากอุปสรรคในชีวิตก็น้อยลง การให้ชีวิตเป็นทาน การให้ตอบ ผู้ไหว้ย่อมได้รับการไหว้ตอบ เช่นเดียวกับการให้ทานที่ยิ่งใหญ่อื่นๆ ไม่จำเป็นต้องสละชีวิตให้ใคร เพราะการให้เลือด คือการให้ชีวิต ต่อชีวิตผู้อื่น เป็นกุศลอันยิ่งใหญ่ ทำให้ชีวิตมีแต่ความสุข เป็นรากฐานของสมบัติ เป็นบ่อเกิดแห่งโภคทรัพย์ ช่วยต้านภัยให้ชีวิตได้ ช่วยคุ้มครองป้องกันอันตราย ช่วยปูทางไปสู่สุคติ เป็นที่อาศัยพึ่งพิงได้ เสริมพลังใจให้เข้มแข็ง การบริจาคโลหิตเป็นปรมัตถทานบารมีสูงสุด ที่มนุษย์สามัญชนทั่วไป พึงกระทำได้ เพราะเป็นการให้ส่วนสำคัญส่วนหนึ่งของชีวิตตน เพื่อนำไปต่อชีวิตให้ผู้อื่น ย่อมให้เกิดความปิติยินดี ความสุขทางใจจากผลบุญของการให้ ไร้ขีดจำกัด การบริจาคโลหิต จึงถือได้ว่าเสียสละสิ่งที่มีค่าที่สุดในร่างกายในชีวิตของเรา ช่วยต่ออายุให้ชีวิต แก่คนป่วยที่กำลังจะตาย